สวัสดีครับพวกผมครั้งหน้านี้จะมาเล่นในเกมอีลูน่าฮะครั้งนี้จะมาเล่นในอีลูน่าฮะผมก็จะเล่นอะไรนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อนนะมันกำลังดาวน์โหลดต่อ
จริงๆ
รอก่อนนะสักแป๊บหนึ่งนะ
แป๊บ สักวัน
ครบแล้วนะเดี๋ยวรอ
นี่เอาไอ้นี่นะ
นี่ผมไม่ได้เริ่มเล่นมาครั้งแรกนะนี่ผมเล่นมานานแล้ว
ไม่ได้เล่นแอร์คนนะไม่ชอบ
ก็ได้มาตั้งนานแล้ว
2 1
มาแล้วครับนะกับอีลูน่าฮะก็
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น
นี่เป็นตัวของผมนะ
เกมมาส ไลเดอร์นะครับไลเดอร์ นี่มันแน่นอน
เนี่ย ตัวของผมนะนี่เลือดอยู่ประมาณ200กว่า
มันตะกอนะครับมันตะกอ
เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานนะ โอ้ใครหิววะหิวให้เราที่
นี่เราเสียงดังที่ป่าเลย
หิว
นี่มา นี่เราจะมาเล่น แบบ
Thank you เพื่อนเราไปแล้วนะครับ
ESC นะ
เบาเสียงหน่อยดิ
โคตรเยอะ
อย่า
ตัวนี้ไม่ชอบ ชอบมาก
น่าเป็นผ้าคลุมของนะฮะ
หน้าแม่งโคตรดี ไหนเด้
อย่างนะจำไม่ได้นะ
ตัวไหนเด้ เอาสุ่มแล้วกัน เอาสุ่มอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยจิ๊บ โอ้ย
ไปเมืองอื่นนะ
ซุ่มปุ๊บ
แล้วก็มาอยู่ที่นี่กันนะ
ซุ่ม ซุ่ม
ย่า แต่ ว่าเวลจะโอ้เวลแตกต่างกับเราไป2เวลนะ ผมสีเดียวกันด้วยโอ้โหอาวุธก็แตกต่างนิดหน่อยนะโอ้โหทุกคัน โอ้โหตาย แฮช ตีทีเดียวตาย
ประกาศแก
ชิงเอเชียมุส น่าจะมีน้ำยาอยู่52นะ ชิง ตายซะชิง ชิง ครับ นะมันอยู่นั่น
มาดู
ก็ขอจบคลิปนี้ครับผม